สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อดาเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อดาเนาะมื้อนี้ดามากับของแปลกพี่น้องเป็นครั้งแรกคือกันที่ดามีเนาะจ้าดาซื้อเนี่ย ผลโกโก้พี่น้อง ผลโกโก้เนาะเป็นครั้งแรกที่ดาซื้อโกโก้พี่น้องจ้า อ่า เห็นดาเห็นในในคลิปเนาะจ้าเพิ่นมีหลายสีเนาะจ้าโกโก้จะมีสีออกแดงสีออกส้มแต่ว่าที่ดาซื้อมานี่เป็นสีช็อกโกแลตเนาะจ้ะ อันสมชื่อเพิ่นอ่าดาซื้อมาเมื่อสองมื้อที่แล้วเนาะนี่ก็เริ่มเวลาเฮาบีบบีบเบิ่งก็จะนิ่มนิดนึงพี่น้องแต่ว่าอัน ดาก็อยากรู้เนาะว่าข้างในเพิ่นเป็นจั่งใด ดาอยากรู้ว่าหากดาเพาะพันธุ์ในมิชิแกนนี่เพิ่นจะเกิดบ่เพิ่นจะสามารถเจริญเติบโตอยู่มิชิแกนได้บ่เนาะจ้ะดาก็เลยซื้อมาทดลองพี่น้องจ้ะ ลูกนี่ราคาประมาณไอ้ สิบสามเหรียญเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะประมาณสี่ร้อยต้นๆเนาะคิดเป็นเงินไทยเฮา แต่ว่าอันดาก็ถือว่าเป็นการลงทุนพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งดาจะเพาะพันธุ์ สองเอ่อดาจะใส่อาจจะใส่ประมาณสิบเม็ดเพาะพันธุ์เนาะจะเป็นการทดลองและที่เหลือดาก็สิอันลองเฮ็ดช็อกโกแลตช็อกโกแลตเบิ่งเนาะจ้ะ ดาก็ศึกษาวิธีเฮ็ดช็อกโกแลตค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะเพราะว่าต้องตากเมล็ดโกโก้ให้แห้ง ข้อหนึ่งข้อสองหลังจากตากเมล็ดโกโก้แห้งแล้วก็ต้องเอาไปอัน คั่วเอาไปคั่วให้สุกแล้วก็อันเอาไปบดให้ละเอียดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ประมาณนี้ แต่ว่าอันก่อนที่สิเอาไปบดก็ต้อง อ่า แกะเปลือกออกหมายถึงว่าอันเปลือกของเมล็ดออกเนาะจ้ะแล้วเอาภายในไปบด คล้ายๆกับว่าเป็นการแยกแยกกากออกจากเนื้อของโกโก้เนาะ ต้องใส่ไอ้ภายในเนาะจ้ะคุณจอห์น can you give me something to cut this please? <laughs> I cannot open that in my hand. ต้องหาคนซอยพี่น้องจ้ะดาลองทุบแล้วดาเบิ่งในวิดีโอเขาจะเอามือทุบปื้มแตกก็ซั่น นั่นนะ แต่ว่าอันดาบ่สามารถสิทุบแตกได้เนาะจ้ะให้คุณสามเฮ็ดมาให้ เบิ่งเป็นจั่งใดภายใน มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้ายะ อ้า เบิ่งเนาะจ้ะ อ้าว Oh my goodness. Oh my goodness. Oh still not อ้าว พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ที่ seems still raw คุณจอน You see?
Yeah.
Let's see. อันนี้อันก็เป็นเทื่อแรกเนาะจ้ะที่ดาปอกแต่ว่าก็จะเห็นเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาให้เบิ่งไกลๆเนาะ ก็จะเห็นเนาะจ้ะ เนี่ย เนี่ยแหละที่เขาไปเฮ็ดอ่าโกโก้เนาะจ้ะไปเฮ็ดผงโกโก้ คือตัวสีน้ำตาลนี่เนาะแต่ว่าต้องเอาไปตากให้แห้งก่อนเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ <sighs> ก็ย้อนทุบบ่แตก เพราะว่าอันสงสัยอาจจะบ่ได้ทันได้สุกได้ที่หรือว่าหยังก็ตาม แต่ว่านี่ก็เป็นการเรียนรู้ของดาเนาะ เรียนรู้นี่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกบ่มีผู้ใดจะเฮ็ดถูกเสมอไป อ่า ตรงนี้ก็บ่นิ่มเด้อพี่น้องเห็นขาวๆอันนี้เป็นฟองน้ำนี่ เนาะจ้ะ นี่แหละ เอ๊ะดาก็บ่สามบ่รู้นะว่าจะสามารถใช้เมล็ดตัวนี้เพาะพันธุ์ได้บ่ แต่ว่าหากเราบ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้ะ อืม เงินสี่ร้อยเงินสี่ร้อย <laughs> เงินสี่ร้อยของดาเฮาอันเบียร์เบิ่งข้างนอกพี่น้องจ้าก็จังนิ่มจักหน่อยว่าซั่นแหม บ่รู้แหละเพราะว่าเห็นเขาเจ้าอัน ปอกออกมาคือจังอันเนื้อเพิ่นจะแยกออกมาเลยเนาะจ้ะเพราะเพิ่นสุกได้ที่อันนี้ดาก็บ่มีความรู้สำหรับโกโก้เนาะผลโกโก้ ดาคิด ว่าอาจจะบ่แก่จัดหรือจั่งใดดาก็บ่รู้นะ แต่ว่าเงินสี่ร้อยสำหรับการทดลอง พี่น้องจ๋าดาสิลองซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ารสชาติเป็นเป็นจั่งใดเนี่ยเมล็ดโกโก้เนาะ มึงเนี่ยพี่น้อง อันมีในมาเนาะจ้ะ คือสิเป็นตางอกอยู่ อืม รสชาติก็มันนิดๆพี่น้อง มีความมันนิดๆขมน้อยๆ คือเอ่อดาร์กชาคลีตจะมีความขมน้อยๆเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเบิ่งจากเมล็ดแล้ว ดาคิดว่าดาอาจจะสามารถเพาะพันธุ์ได้ เพราะว่าดาเห็นเพิ่นเริ่มเริ่มเอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะมีเยื่อต้นอ่อนในในเมล็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สรุปแล้วเนี่ย ดาจะลองเพาะพันธุ์เบิ่งหากได้ผลงอกบ่งอกจั่งใดเดี๋ยวดามาบอกให้ทุกคนฟัง
ทุกคนจ๋าดาก็เริ่มปอกเปลือกเนาะจ้าโดยวิธีการผ่าข้างๆเนาะจ้าตามร่องของเพิ่นแล้วดาก็ดึงออกเนาะทีละเล็กละน้อยพี่น้อง ปอกเปลือกปอกง่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าหากดาทุบจักหน่อยคือเวลาที่เราปอก อ่า ลูกท้อนี่เนาะจ้าหรือว่าปอกมะตูมเนาะพี่น้องทุบๆจักหน่อยกระทกกระทกจักหน่อยจะปอกง่ายกว่านี้พี่น้องจ้า เนื้อภายในเพิ่นจะเป็นสีขาวเนาะจ้ะเบิ่งแล้วก็สะอาดสะอ้าน แต่ว่าดาบ่ได้ชิมเบิ่งเนื้อภายในเด้อจ้ะดาชิมแต่เมล็ดเพิ่นเนี่ยลักษณะของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง สีขาวแล้วดาก็มาแยก ทีละเมล็ดเมล็ดเด้อจ้ะพี่น้องจะแยกออกเนาะจ้ะเพราะว่าหยังเดี๋ยวดาจะตากให้แห้งจักหน่อยแล้วดาจะไปเพาะพันธุ์เนาะ ถ้าให้อากาศข้างนอกอบอุ่นขึ้นกว่านี้แล้วถ้าให้เมล็ดพันธุ์ของเพิ่นแห้งจักหน่อยเนาะจ้ะ ลองเบิ่งบ่ลองเราก็บ่รู้พี่น้องจ้ะ เพราะว่าคนเฮาเรียนรู้ด้วยการทดลองเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสิบปากเว้าบ่ทอตาเห็น สิบตาเห็นบ่ทอมือคำ ฟังเขาเว้ามากก็บ่ทอเฮาเฮ็ดเองทำเองเนาะจ้ะพี่น้อง ศึกษาเองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกนั่นก็คือครูเนาะจ้ะเวลาเฮ็ดผิด หากอันใดที่เฮาเฮ็ดถูกแล้วเฮาก็จะได้ต่อยอดต่อไป หรือว่าบางเทื่อเฮาก็จะได้เอาไปเว้าไปแนะนำให้คนอื่นรู้นำเนาะจ้ะ ดาคิดนะอนาคตว่าหากดาเพาะพันธุ์ได้ก็ดาก็อยากต่อยอดโดยการขายพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดาเห็นเขาเจ้าขายพันธุ์อันใดที่เพาะๆยากแถวนี้หรือว่าเมล็ดพันธุ์อิหยังแปลกๆก็ขายง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่าตัวดาเองก็ซื้อมาเยอะเนาะบ่ว่าจะเป็นต้นพลับต้นแพรต้นสารพัดต้นเนาะดาก็จะซื้อมา แต่ว่าผลไม้หลายๆอย่างเขาจะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งการตอนเนาะจ้ะเพราะว่าจะได้ผลเร็วแต่ว่าหากบางอย่างนี่ต้องเพาะด้วยเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะโดยเฉพาะต้นที่เฮาบ่มีแถวๆนี้เนาะพี่น้องจ้ะก็ต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ นี่คือเมล็ดของเพิ่นข้างในจะสีดำแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวดาจะมาเว้าให้ฟังหากดาเพาะพันธุ์ได้สำเร็จจ้า
คลิปต่อไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย